ปากอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับก็จะทำให้บุคลิกเราดีขึ้นนะครับ อาจารย์มนทิชานะครับ อาจารย์มนทิชา อาจารย์สอน interior เหรอ อ๋อ decorative design อ๋อเสียงอาจารย์ชัดเจนเลยครับอาจารย์ชัดเจนเลยเสียงดีนะครับเสียงดีนะครับคุณภาพวิดีโอโอเคครับอาจารย์ ผมคลิปเลยลอง play เต็มจออยู่นะครับปึ๊บ นี่เลยกุ๊บกลิปกุ๊บกลิปนะครับกุ๊บกลิปกุ๊บกลิปเลยนะครับอาจารย์สอนตกแต่ง decoration นะครับ คิดมากครับ ใช้ได้นะครับ เหลือแค่เราไปทำให้มันเต็มหน่วยการเรียนรู้ของเรานะครับและอาจจะต้องไปซอย powerpoint ของเราครับให้มันพอดีเวลาบรรยายได้ไม่เกิน3 4 ถึง 5 นาทีนะครับเป็นหน่วยที่ 1นะครับ อาจารย์อุไรวันนะครับ ส่งมาแล้วนะครับ ครับใช่อัดแล้วครับใช่ครับ <laughs>